สวัสดีครับ รอนานไหม เสียงแตกแล้ว ไม่นานเนาะขอโทษทีครับ ผมรอทั้งชีวิตก็รอได้เลย ครับผมสวัสดีอีกรอบนะฮะ แจกอะไรกันนะ เมื่อวานสนุกมากๆเลยนะกลับไป ดีใจมากๆเลยครับ สลบด้วย ผมก็สลบด้วยไม่ใช่ทุกคนนะแต่ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยเมื่อวาน มารอกันตั้งแต่เช้าไปจองที่ด้วย ชิวๆใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากครับ ยังไม่มีโอกาสได้ดมนะกลับไปสลบเลย อะไรนะครับ เบิกยานวดเหรอ เดี๋ยวนวดให้นะ ยังไม่ฝันเลยอ่ะเมื่อคืนแบบว่านอนหลับสนิทมาก สลบไปเลยอ่ะ ไม่ได้ฝันเลยครับ เดี๋ยวถ้าฝันจะมาบอกนะ อยากได้กี่ตัวนะ6 ตัวเลยเหรอ โอ้โห หวังสูงกันนะเนี่ยเรา6 ตัว ยินดีครับ ขอบคุณมากนะ พวกเราก็น่าใสเหมือนกันนะ จริงๆจริงๆ คุณพอสแล้วเหรอหน้าใสแน่นอน ขอบคุณมากครับ นะ แต่วันนี้มีคนแบบว่าพกกระเป๋าแมวผมมาด้วยหลายคนเลย น่ารักไหมขออนุญาตนะครับ น่ารักไหม โหวาดเองตั้งนาน ตอนแรกทาง เขาส่งมาให้ผมบอกให้ผมวาดผมก็นั่งวาดอยู่2 วัน ผมวาดผมเล่าก่อนว่าผมวาดใน iPad ไม่เก่ง มันลายเส้นมันแบบแปลกๆใช่ไหมสุดท้ายผม วาดแล้ววาดแล้ววาดอีกยังไงมันก็ดูแบบดูไม่ตรง